สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจต INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ 3 คู่ INSIDE อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วย IFM 777 ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับบอลลีกกลับมาฟาดแข้งกันต่อก็ไปเริ่มกันที่เวลาตี 3ตรงกันก่อนนะครับลาลิกาสเปนโอซาซูน่าอันดับ 14 จะเปิดบ้านเจอกับราโยบาเยกาโนอันดับ 10 ครับโอซาซูน่ามี 16 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอคาดิสมา 1-1 นะครับ3แนวรุกรูเบนกาเซียชิมิอาบิลยากองหน้าเป็นอันเต้บูดีเมียครับเจอกับราโย 20 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเซลตาบิโก้มา 0-0 นะครับสภาพทีมสมบูรณ์ครับอัลวาโรกาเซียอีซี่ปาลาซอนข้างหน้ามีราอูเดอร์โทมัสไหนจะมีราเดเวลฟาวเกาตัวเก่าเป็นตัวสอดแทรกอีกครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันคู่นี้ก่อนเกมเขามาโอซาซูน่าเป็นต่อเล็กน้อยจะว่าไปอันดับใกล้เคียงครับฟอร์มก็แย่พอๆกันนะครับเอาง่ายๆแต่ว่าก็ยังชอบไปที่ราโยบาเยกาโน่มากกว่าครับผมมองว่าตัวผู้เล่นดูสมบูรณ์นะครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับซื้อ2มุมเชียร์ราโยบาเยกาโน่จะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ คู่ต่อมาตี 3เช่นเดียวกันไปดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ 16 จะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับ 5 ครับฟอเรสต์ 14 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอวูฟมา 1-1 นะครับไตว่าโวดียี่ยังเจ็บดังนั้นเนี่ยแนวรุกก็น่าจะเป็นแอนโทนีอีลังกามอร์แกนกิฟไว้คริสวูดเหมือนเดิมโดยมีชิคูคูยาเต้คุมตรงกลางนะครับในขณะที่สเปอร์ 30 แต้มเกมล่าสุดปลดล็อกนะครับเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลมา 4-1 อาร์สบอสเตโคกลูไม่น่าเปลี่ยนทีมนะครับตัวหลักๆปาฟซาอิบิซูมาแนวรุกอย่างเดยันครูเซฟสกี้ริชาลีสันข้างหน้าซนเฮืองมินครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วในลีกสเปอร์ชนะไปกลับเลยครับคู่นี้ก่อนเกมสเปอร์บุกมาเป็นต่อพี่เจนมองว่าสเปอร์คืนฟอร์มแน่นะครับเอาง่ายๆฟอเรสต์แม้ว่าจะดูเหนียวแน่นก็จริงแต่ว่าสเปอร์ชุดนี้เริ่มกลับมาเล่นดีครับดูแล้วโมเมนตัมไหลมาที่สเปอร์ครับมีโอกาสสูงมากจะบุกมาเบียดชนะเก็บ3แต้มคู่นี้เชียร์ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับปิดท้ายที่เวลาตี 3อีกคู่หนึ่งไปที่ ทีมอย่างลีกเอิงนะครับโมนาโกครับอันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกลียงทีมบวยครับโมนาโก 30 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะแรงมา 2-1 นะครับแกนหลักก็พวกแนวรุกอย่างอเล็กซานเดอร์โกโลวินทาคุมิมินามิโนะกองหน้าเฟอร์ลินโบลูกันนะครับกำลัง top form เจอกับลียงไม่น่าเชื่อครับอดีตทีมแชมป์หลายสมัยจมบ๊วยมีแค่ 10 คะแนนแม้ว่าเกมล่าสุดจะคืนฟอร์มนะครับเปิดบ้านถล่มตูรูสมา 3-0 ตัวหลักอย่างโกโลแตงโตลิโซเออร์นิสนัวมามาติสเจอร์คี กองหน้าเป็นตัวเก่านะครับอเล็กซานเดร์ลากาซัตครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันบ้านใครบ้านมันคู่นี้ก่อนเกมเข้ามาโมนาโกเป็นต่อแน่ครับอย่างที่บอกไปครับแม้ว่าลียงจะคืนฟอร์มแต่ว่านั่นเป็นการเล่นในบ้านคืนนี้ต้องมาเยือนครับและแถมโมนาโกเนี่ยช่วงหลังฟอร์มดีด้วยนะครับชนะเกมนี้จะแซงนิดเป็นรองจ่าฝูงและไปจี้เปแอสเชในการลุ้นแชมป์นะครับเกมแบบนี้ไม่น่าพลาดครับวัดใจโมนาโกครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มนะครับสรุป3คู่ครับชอบไปที่ราโยบาเยกาโน ท็อตแนมฮอสเปอร์และโมนาโกนะครับเหมือนเดิมครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ IFM 777 ฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของลูกหนัง INSIDE ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ